สวัสดีครับ จาก Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เป็นรุ่น Samsung เอส ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตกน้ำทะเลมา ตกน้ำทะเลมานะครับ แล้วก็กล้องหลังเสียนะครับ กล้องหลังเสียก็คือโดนน้ำทะเลนะครับ แล้วก็ช็อต แล้วก็ขึ้นขี้เกลือไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือเช็ดออกให้บางส่วนแล้ว สังเกตว่าคราบขี้เกลือคราบขาวๆยังมีอยู่เลยนะครับ บางส่วนมันก็เช็ดไม่ออกนะครับ เนี่ยกล้องนะครับ กล้องหลังของ เอส ยี่สิบเอ็ด มีอยู่สามตัวนะครับ อันนี้เสียนะครับ เสียทั้งสามตัวเลย เห็นไหมครับ คราบขี้เกลือคราบน้ำนี่อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวที่เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เปลี่ยนตัวกล้องใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วนะครับ สามตัวนะครับ กล้องปกติ กล้องอ่า ultra wide นะครับ แล้วก็กล้องซูมนะครับ นี่ tele เปลี่ยนเสร็จหมดแล้วนะครับพอหลังจากเปลี่ยนไปเนี่ยก็สามารถเข้าใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้คือกล้องหลังนะ มีกล้องปกตินะครับ กล้อง ultra wide นะครับ แล้วก็กล้อง tele ตัวซูม นะครับ ตอนแรกที่โดนน้ำนะครับ กล้องไม่สามารถเข้าใช้งานได้ พอเรากดเข้ากล้องปุ๊บนะครับ แล้วกล้องมันก็จะดำ กล้องมันก็จะมืดไปเลยนะครับ มันจะขึ้นว่ากล้องผิดพลาดนะครับ กล้องผิดพลาด แล้วก็สีดำนะครับ ไม่สามารถใช้ได้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลยนะครับอ่า อันนี้พอเปลี่ยนกล้องหลังสามตัวเสร็จแล้วปุ๊บกล้องหน้าก็ใช้งานได้นะครับ เพราะว่ากล้องหน้าไม่ได้เสียนะ ตัวที่เสียคือกล้องหลัง พอกล้องหลังเสียปุ๊บมันก็ไม่สามารถเข้าใช้งานได้เลยนะครับ อ่าพอเปลี่ยนไปเสร็จปุ๊บก็เข้าใช้งานได้แล้วนะครับเดี๋ยวจะเช็คเครื่องให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าทำตกโดนน้ำมานะครับ น้ำเข้าตรงนี้เยอะมากเลยนะครับ บริเวณตรงนี้เยอะ พอแกะบอร์ดออกมานะครับ จะเจอคราบขี้เกลือคราบสนิมตรงนี้ อันนี้เป็นซิมของลูกค้านะครับ ซิมขึ้นสามขีดนะ เช็ค เช็คการใช้งานของเครื่องก่อนจะส่งกลับให้ลูกค้านะครับ
หมดกรุณาเติมเงินด้วยนะคะ
อันนี้ก็เป็น ลำโพงนะครับลำโพงด้านล่าง
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์
นี่ลำโพงด้านบน
For English, please press nine.
ได้ยินนะครับ เซนเซอร์
เพื่อความสะดวกและ
เซนเซอร์ก็ทำงานนะครับ
ศูนย์บริการข้อมูลสำนักงานประกันสังคม
ลองเสียบชาร์จดู ทุกเครื่องที่เอามาซ่อมนะครับ ก็จะเช็คเครื่องให้ขึ้นชาร์จด่วนนะครับ ชาร์จด่วนมันจะเป็นสายฟ้าสองอันชาร์จด่วนพิเศษนะครับ เช็คให้ทุกเครื่องเลยนะครับสำหรับเครื่องที่มาซ่อม ว่าหลังจากซ่อมไปเนี่ยใช้งานได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็จะส่งคลิปให้ลูกค้าดู นะครับ อ่ะลดเสียง อันนี้เพิ่มเสียง ได้นะครับ นี่ล็อกหน้าจอ สแกนนิ้ว ใช้ได้นะแต่ว่าอันนี้เป็นลายมือลูกค้านะครับ ไม่ได้เพิ่มไว้ นะแล้วก็ ต่อไปนะครับกล้องหน้ากล้องหลังเช็คละ แฟลชไฟฉายนะครับ อ่ะแฟลชไฟฉายใช้งานได้ Wi-Fi Bluetooth ใช้งานได้นะครับ Wi-Fi Bluetooth หน้าจอนะครับ ก็ได้ เมนูย้อนกลับเมนู Home อ่ะก็ได้นะครับ ใช้งานได้ ประมาณนี้นะครับก็ลูกค้านะครับส่งมาซ่อมแล้วก็ทำการเช็คถ่ายคลิปวิดีโออะไรเรียบร้อยแล้วก็ส่งคลิปให้ลูกค้าดูนะครับลูกค้าดูพอมันใช้งานได้ปุ๊บลูกค้าก็ค่อยจ่ายตังค์นะครับซ่อมให้ก่อนนะ ซ่อมให้ก่อนแล้วก็ค่อยจ่ายตังค์นะครับ เรียบร้อยแล้ว ใครที่สนใจก็ติดต่อมาที่ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับขอบคุณครับ